Basic มีม้าไหมมีซาตานปะ ซาตาน รอกดม้าแล้วเนี่ย เหมียนจะไม่ เล่นเองไหมเนี่ย ถ้าผมเล่นเองผมต้องเอาอะไร ไม่ทัน ขว้างระเบิดไปแล้วไม่กลัวหรอก มีเลือดแค่นี้ ฟูเมด ยังไงนะ ฟูเมดมันไม่มีอันติจะหดอ๋อหมายถึงไอ้ตัวนี้เหรอ Wolf Rider กะไปตีตอนแรกอะคิดว่ากะจะไปตีแล้วก็ทำโล่กะจะไปตีแล้วทำโล่เฉยๆแต่ ลองดู กะไปตีแล้วก็เอาโล่มีเปียเอาออโต้มีกันตาย แต่หยิบมางี้แล้วก็ เดี๋ยวตามสภาพไปก่อน คงเอาเบสิกเป็นหลัก เปิดมานี่อย่างนี้เลยวะ ไปตีโล่ตีคีดีกว่า ตีคีก็น่าเล่น ตีโล่ก็กันตาย โอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจเลยมีนี่ทำ damage ทุกๆ damage ที่ นี่ได้ตังค์ครับปั๊มตังค์หน่อย ผมออกจากห้องมาเอาหายหมด <laughs> หนีผมหนี ผมหนีแล้ว <laughs> จบเร็วไปหน่อย ขอตัวก่อนนะครับ ได้ตังค์60ป่ะ60ตา60ขโมยตังค์อีก30ไป เมจิคริ มีมั้ง มีเอาเป็นออโต้อะ มันบังคับโดน damage +1ใช่ ก็คือการโจมตีของเราทำ damage บวกอีก1แล้วก็ถ้า เราชนะ จะได้เงิน10โก ทุกๆ damage ที่เราสร้าง อย่างเนี้ยผมมี60ปุ๊บผมชนะ ผมได้60ก็เป็น สายเก็บเนี่ยเก็บตังค์จากการชนะได้ เรียบร้อย ตอนนี้มีคนเล่นม้าเหรอว่าแย่จัง ไม่มีมีนี่ไง เอ้า เจ้าไม่เห็นค่าอยู่ในสายตาเหรอ ถ้าเจ้าไป แทงม้านินมังกร <laughs> อดได้ตังค์ไปเลย ไปแทงม้านินมังกรทำไมวะ เขาไม่เชื่อมั่นเหรอไม่รู้เขา <laughs> ผมไม่รู้ PK เดี๋ยวมา HP คีต่อ ก็อาจจะวางแผนลมมาก็ได้ Genius อ๋อเขาคิดว่าผมคงไปได้ไม่ไกลไง อาจจะไม่คุ้มอาจจะไม่คุ้ม มากับคนธรรมดาน่าจะเก็บตังค์ได้เยอะกว่านี่ฮะ อย่างนี้นี่เอง กดพอที่หนึ่งอ่ะ <laughs> อ๋อ เราที่โหลนะ นี่ไงตบที่หนึ่งเอาแล้วส่งระเบิดไปด้วย ระเบิดอะไรวะ เรก ถือว่าช่วยกัน ถือว่าช่วยกันนะฮะ เกียดเสียตังค์ซื้อเหล็ก เลือดก็ไม่มีให้เสีย HP เคลียร์ โอ้มีอะไรเลย ต้องกันพิษไหมเนี่ย มีพิษ เจอเหล็กแล้วแต่ ซื้อได้ skill เดียว เอาไปเอาไปเอาไป เอาไป120เรื่องซื้อก็ได้ครับโฟกัสของตัวเองก่อนดีกว่าอ๋อหมายถึงซื้อกันใช่ไหม ตอนนี้ผมมี Fearless Combo แล้วไง ก็ เริ่มจะอยู่ตัวแล้วมี HP คี2ถ้าจะเติมก็คงจะต้องเติม โล่ ให้มันมี P-Battle ก็จะสบายใจ โล่คลิ มีกันตายเหรอ ว้ายคนละเหรียญ โอ้ไม่มีเหรียญเลย โอ้ไม่มีเหรียญเลย เก็บหนังสือไว้ใช้กับโล่อะ โล่หรือฮิว มาสไตล์ โล่คลิฮิวคลิ เข็มทิศ <laughs> เข็มทิศไม่เอาตังค์ไม่ค่อยมี เดี๋ยวลอง คิดว่าน่าจะโล่โล่น่าจะดี ฮิวเลือดเรามีน้อย 2,700 ก็ไม่น้อยแล้ว ได้ HP Fancy มาเต็ม นี่ไว้บีฮะ <laughs> หนังสือเทพ เดี๋ยวคี3ดาวโล่มาโล่มาโล่มา ฮิวทำโล่ ช่วยยืน โล่ ฮิวทำโล่ Vanguard attack อาจจะไปใช้กับโล่ตอน2ดาว ไปลุ้น Pre-Battle Shield ใช้กับ3ดาวไม่น่าทันนะ แจ๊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  มันมี chain skill อยู่ อันไหนครับ chain อันไหน ต้นไม้ใส่ตี <laughs> ต้นไม้อยากมาตีเราด้วยปะ เราแพ้ไม่ได้หรอวะ โล่ พีบัตเทิลชิวฮะ อุ่นใจมานิดนึง ชิลสมาร์ท ทีคีโร่แล้วก็ชิลสมาร์ทโอเคโอเคโอเค มันจะติดคีโรโรวนลูปนะวนลูปสร้างโล่ ได้ ถ้ามีครีเวท ก็เทเลพีเรไลท์สตีลอ๋อ มีครีเวท B2 B2 ซะด้วยนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง หนึ่ง ค่อยแมทนะยืนก่อน แล้วเดี๋ยวผม เติมโล่4 skill ขอ skill ฟ้า หนังสือไม่ดีครับ <laughs> หนังสือไม่ดี ไม่ดีเลย ไป3ดาว กลัวไม่ทัน วันอ่ะมันรู้สึกว่าไม่มีประกันอ่ะไม่กล้าเก็บนาน <laughs> ก็เลยแบบขอใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> กะลุ้น skill แค่ rare เอาแค่ Pivotal Shield เอา Shield Smash อะไรเงี้ย ฟ้าเลยกอบประกาย ใครเอาระเบิดเหล็กใส่หัว สายพิษแตกแล้ว ข้อกาด หาโล่3ดาวอยู่ โล่3ดาว โอ้สไปร์อย่างใหญ่3ดาว lifesteal damage ก็ดีนะ ตีได้ฮิว ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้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 วีโร่วีโร่โอเค ไปแล้วฮะต้นไม้ เจาะชิวเอ้ยเจาะสไปค์นะ4ดาวเรียบร้อย แย่งดาบกันเกิน <laughs> นั่นน่ะสิ แย่งดาบกันมาก อึบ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 เย่ เราสร้างโลกต่อ เมจิคลี แทบจะไม่ได้ใช้งานนะ มาคลีบูทกัน ขึ้นดาวมา มีเทอราพีเลย เติมเทอราพีเลยก็ได้ครับ ได้ เสียดายเมจิกคีที่หยิบมา เติมเมอร์ที่เทอราพีเลยดีกว่า แล้วยังในเอาระเบิดไปหลายลูกแล้วเนี่ย คุ้มแล้วเนี่ยฟ็อกซี่ เติมเลือด กันเวท พิษคงช้าไป uplifting ผมขออีก <laughs> ได้แบบ โอ้600แล้วนะ ลูกนี้นี่600แล้วนะ <laughs> คิดหัวใจได้ น่าจบที่เสียนี่ยังดีได้ท็อป4 เธอหรือพี่เลยฮะโอ้ยไม่ออกเลยติดโล่ <laughs> ประเด็นคือติดโล่ไม่ได้ฮิว เดฟมาสลี่ เฮ้ย Wolf Rider แบบไม่ ulti ที่สองอยู่นะ สไปใหญ่ไหม ในระเบิดหัวเราเยอะ600แล้วนะ <coughs> 7,000น่ะ ถ้าไม่มีคลีเฮพีนะไม่ไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ เลโอเล โอเลเลย ได้ดาวเอจากตี Wolf Rider ธรรมดาไม่มีสาย ulti เลย มีโล่มาช่วยยืนหน่อยมีเฮดมีคลีมานิดหนึ่ง สวย <laughs> คีรัวมาก